เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นย้อนกลับไปในสมัยของยุคตาบีอีน ท่านซัยยิดุนะมาลิกบินดินาร์ รอฮิมะฮุลลอฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอัรฎอฮ์ครั้งหนึ่งท่านมาลิกบินดินาร์กำลังอยู่ในบ้านของท่านอยู่ประจำอยู่กับการปฏิบัติศาสนกิจอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ในจังหวะนั้นเองมีขโมยกำลังเข้ามาในบ้านแอบย่องเข้ามาซึ่งท่านมาลิกบินดินาร์เนี่ยละหมาดอยู่แต่ว่าเลิกละหมาดไหมไม่ เอ้าไม่กลัวเหรอว่าเขาจะขโมยอะไรฉันไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะที่ฉันมีอยู่คืออัลลอฮ์องเดียวโจรคนเนี้ยพยายามสอดส่องในบ้านพยายามตามหาสิ่งที่มันมีค่าแต่ว่าไม่เจออะไรเลย บ่งบอกให้รู้ว่าท่านมาลิกบินดินาร์ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายจนกระทั่งละหมาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ท่านมาลิกบินดินาร์ก็รู้ว่ามีขโมยเข้ามาแล้วก็หันไปถามอย่างสุภาพว่าที่ท่านกำลังเข้ามาในบ้านของฉันท่านก็ไม่ได้ขออนุญาตฉันท่านกำลังตามหาทรัพย์สินเสบียงในทางโลกดุนยาอยู่ใช่ไหมแล้วท่านก็หาไม่เจอใช่ไหม โจรคนนั้นก็เงียบ ท่านมาลิกบินดินาร์ก็ถามต่อว่าในเมื่อท่านหาทรัพย์สินของมีค่าทางดุนยาไม่เจอ แล้วท่านน่ะ มีเสบียงอะไรบ้างที่จะติดตัวไปในวันอาคิเราะห์ ท่านมีทรัพย์สินอะไรบ้างที่มันจะใช้ได้ในวันอาคิเราะห์โจรผู้นั้นเริ่มสลดลงเล็กน้อย แล้วก็พร้อมที่จะเดินเข้าไปหาท่านมาลิกบินดินาร์ฟังคำนะซีฮัตคำตักเตือนจากมาลิกบินดินาร์พร้อมกับน้ำตาที่หลั่งรินออกมาด้วยหัวใจที่ถล่มทลายรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเองเพียงแค่คำพูดโดยที่ท่านมาลิกบินดินาร์ไม่ได้ไล่ตะเพิดเลยนะไม่ได้ไปตีเขาเลยนะไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยแต่เพียงแค่ถามแค่สองประโยคเท่านั้น จึงทำให้หัวใจของโจรผู้นี้เริ่มอ่อนลงแล้วรับฟังคำกล่าวตักเตือนจากท่านมาลิกบินดินาร์ น้ำตาไหลรินอันสืบเนื่องมาจากว่าเสียใจกำลังจะสำนึกผิดแล้วท่านมาลิกบินดินาร์ไปมัสยิดไปละหมาดญะมาอะห์ที่สุเราหัวขโมยคนนี้เป็นที่รู้จักกันในหมู่บ้านเลยพอท่านมาลิกบินดินาร์พาหัวขโมยเนี่ยเคียงข้างไปกับท่านไปสุเราสร้างความแตกตื่นให้กับคนในสุเราเป็นอย่างมากเพราะทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยคนสองคนเนี่ยไม่โคจรมาเจอกันได้ยังไงอีกคนหนึ่งเป็นระดับโตอิหม่ามเป็นคนอาเลมมากๆเลยมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงเนี่ยทุกคนงงไปหมด แต่ก็ยังไม่มีใครพูดอะไรจนกระทั่งว่ามีคนหนึ่งเดินเข้าไปถามท่านมาลิกบินดินาร์ท่านมาลิกก็พูดคำหนึ่งว่าตอนแรกคนคนเนี้ยเขาเข้ามาในบ้านฉัน โดยที่เขามุ่งหวังที่จะขโมยสินทรัพย์ที่อยู่ในบ้านฉัน แต่ว่าฉัน ช่วงชิงอาศัยจังหวะฉันขโมยหัวใจเขามาหมายถึงท่านมาลิกบินดินาร์นาซีฮัตตักเตือนจนหัวใจเขายอมรับ ยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ถูกและเขาพร้อมที่จะเตาบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านมาลิกบินดินาร์บอกว่าในจังหวะที่เขาเข้ามาโดยเจตนาแรกของโจรผู้นี้ต้องการจะขโมยสินทรัพย์ที่อยู่ในบ้านแต่ฉันอาศัยจังหวะต่อมาเขาไม่รู้ตัวว่าฉันได้ขโมยหัวใจเขาแล้ว อิหมัมมาลิกบินดินาร์ได้พูดหว่านล้อมให้หัวใจเขารู้สึกว่าผิดในการกระทำที่เขาเคยเป็นขโมยขโจรที่ผ่านมาและเขาพร้อมสำนึกผิดน้ำตาไหลขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งนี้สอนอะไรครับไม่ว่านักเรียนจะเก่งแค่ไหนแต่หัวใจนักเรียนไม่น้อม ไม่ยอมรับในความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีความถ่อมตนในหัวใจไม่มีค่าอินชาอัลลอฮ์หัวใจเราจะดีขึ้นด้วยกับพระอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา